สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ชุดเครื่องเสียงนะครับ กลางบ้านนะครับ เครื่องเสียงฟังในบ้านนะครับผม ผมก็อยากจะมาลองดอกพริกขี้หนูด้วย อย่างว่าผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับบังเอิญ ผมไปสั่งดอกโครงหล่อมา อันนี้มันเป็นโครงปั๊ม ดอกสิบสองนะครับ โครงหล่อโครงปั๊ม ใส่ตู้เดียวกันไม่ได้ ทีนี้ ผมก็ต้องสั่งตู้อีก อีกทีนึงนะครับ นี่สั่งไปแล้ว ก็รอตู้มาครับ เดี๋ยวจะมารีวิวดอกพริกขี้หนูนะครับผม นี่ เป็นดอกของพริกขี้หนู นี่นะครับ สี่ดอก นี่ก็ออเดอร์อ่าออเดอร์หกนะครับสิบห้านิ้วโครงหล่อ อ่าไว้ สี่นิ้ว ส่วน mix นี่นะครับผม เป็น อ่าที่ผมไปให้เขาโมมานะครับ เขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนอ่า อะไรอะ power mix ให้เขาโมมานะครับผมมันยกง่ายนะครับ คนเดียวถ้าออกงาน ออกงานคนเดียวนี่สบายเลยนะครับผม ยกคนเดียวได้ ที่ไม่สบายก็นี่ครับ ต้องยกสองคน อันนี้ ออเดอร์หกสิบห้านิ้ว อันนี้เป็น เจ บิน ตู้ เจ บิน สิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปิดไม่ได้ใช้ ใช้ออเดอร์หกเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดอ่าออเดอร์หกนะครับผม นี่เสียงกลางที่ใช้ ของ อะไรก็ไม่รู้ครับดูเอานะครับ เป็นแหลมตองแปดนะครับ อันนี้ก็เป็นกลางแหลม อ่า mix ส่วน mix ตัวนี้สามารถ ผมถามช่างเขาแล้ว เขาบอกว่าขับ สี่คูณสี่ได้สบายครับ อ่าโอเคเลยเดี๋ยว ตัวนี้รอสั่งอีกหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ mix เราก็นี่มาดูชมหน้า mix นะครับ สักครู่นะครับ จะเปิดให้ดู นี่นะครับผม ชมหน้า mix อันนี้ก็เป็นตัว เห็นไหม อันนี้เป็นเบสนะครับปรับเบส ว่าจะเอา กระแทกไม่กระแทกนุ่ม อันนี้ กลางแหลม ว่าจะเอาแหลมว่าจะเอาอ่าปรับได้ ส่วน mix ส่วนมากผมจะใช้สองช่องนี้นะครับ ช่องที่เจ็ดกับช่องที่แปดนะครับ ก็ปรับไว้แล้ว นี่ที่ผมปรับไว้ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะมา รีวิวเสียงให้ฟังนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อเลยนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวผมต่อก่อนนะครับ อ่าครับมาครับ <coughs> นี่ก็จะมาต่อให้ดูนะครับผม สายสเปคอนสีแดงเป็นสายเบสนะครับ นี่นี่มิก อ้อมด้านหลังมา เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ เบส โอเค อันนี้ก็เข้า เบสเลยนะครับ โอเค ไป เสียงกลาง สายสีนี้ เนี่ยอ้อมทางเดิม ใส่ นี่ H ตัว H นะครับใส่ นี่ก็จับตัวนี้มา มือใหม่ครับ กลางผมจะอ่า ไม่ได้ใช้คู่นี้นะครับ คู่นี้ ผมไม่ใช้นะครับใช้โน่นคู่โน้นนะครับ กลางแหลม แหลม โอเค ครับผม ส่วนรับสัญญาณ นี่ผมใช้ ตัวนี้ครับรับสัญญาณ เป็น เอ็กซ์ ห้าร้อย โอเคเดี๋ยวผมจะเซฟก่อนนะครับผม อ่าครับผม ก็ทำการต่อเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นตัวที่ผมรับสัญญาณบลูทูธนะครับ อันนี้ก็มีครับบลูทูธแต่ผมต่อเอานี้ดีกว่า นี่ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะมา เทสเสียงให้ฟังนะครับผม ครับ
พิเศษคนบาปทั้งหลายคนบาปหนารถแห่เด้อทีมงานมักหัวเขาเนาะพวกเขาเนาะ ก็สร้างมันแล้วแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจไปแย่งของเขาแค่ชั่วคราวก็เป็นยังไง แค่เห็นอายหัวใจก็พอมี บ่ได้แสดงให้เป็นน้อยว่า คันแม่นไอ้ข้าป่าเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เขานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองไอ้มีเจ้าของแต่น้องก็หักเบิดใจ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาเด้อคุณพี่แม่นไปดีหรือใจน้องคงถ้าพี่ชายฉันไม่ได้เลือกอยู่กับน้องอยากเป็นอย่างอันแนวมาให้พี่ใช้แต่ลอยบ่ได้ดอยบ่เขาดอกพี่ไปขอมีดอกพี่ต้องมันพี่ชาย ยังไอ้ไอ้ไอ้สร้างหัวหน้าไปเลี้ยงเขามาเป็นกรรมเป็นตามสาธิขอใส่ศาสนาเทศนาเดียวของบ่ดีแต่ว่าใจบอกใจของใจอายใจเราใส่ฝากไว้สิเจ้าแม่ เราสุขเราแค่ไปเป็นกำลัง ให้ความสุขกับไอ้ทั้งวันทั้งคืนมันก็สมเกินชีวิตของน้องแล้วนะ ภาษาเมียของอายภาษาเมียของอายทั้งหัวใจเราจะเป็นคนนั้นแกเป็นเธอผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้แล้วผู้นี้ผู้นี้พอดีแต่มาพี่ชายไม่ต้องใส่ใจคนบาง